กลับบ้านเถอะ
สัตว์ เฮ้ย ยู
ไม่เก็บกัน
โอ้ยเฮ้ย
ยังไม่เลิก ยังไม่เลิกกัน นี่
ตีหน่อยตีหน่อย
มาเป็ดมาเป็ดมา
อ๋อเหี้ยอะไรตันว่าวเนี่ย
เป๊ปคือใครอะ
เบ้
เกมรอจังหวะนานละเฮีย
เอาเยเซนได้ น่าจะจะออกคาราฟ้าแล้วเวลาโดนใบให้กดอันติ
ถามพี่อยู่ดีพี่โอ๋ย
เจ๊แท่งจะตายแล้ว บาสว่าอยู่
ไม่ได้แล้ว
ไอวาว
ชนะขาด 35-5
เอาเกมกันเลยไอเกมตาย
เกมฮุกเกมตายไม่ตายช่วยทันช่วยทัน
กดท่าสามดิ
ช่วยทันไอ้สัตว์เฮ้ย
เห็นแล้วนะเรา
รอเขาตกจะตาย
กดท่าสาม
ไอ้หมูจะตาย
เอ้ยชนะโคตรไวฮะ
เมื่อวานกูว่า80
ชนะแล้ว
ชนะแล้วครับ
วันนี้ชนะอีกแล้ว
โคตรฟูทีมอ่ะบอก
แปลลูกอมมาไปหมู
คนละเม็ดเดียวทั้งที
เม็ดเดียวทั้งทีม ให้เหยินอมก่อน
ถามเหยียดว่าไม่ได้แปรงฟันมากี่วันละ